รวมคอมเมนต์ชาวต่างชาติความคิดเห็นความประทับใจรถไฟใต้ดินของประเทศไทย คอมเมนต์แรกสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินนั้นดูสวยงามและทันสมัยมาก คอมเมนต์ต่อมา สถานีมีความสะอาดสะอ้านโอโถงและมีการออกแบบที่ยอดเยี่ยม คอมเมนต์ต่อมา ภาพระบบรถไฟฟ้าของไทยแตกต่างจากระบบขนส่งมวลชนในกรุงมะนิลาอย่างสิ้นเชิง คอมเมนต์ต่อมา รู้สึกว้าวกับประตูบานกระจกกั้นชานชาลาซึ่งเพิ่มความปลอดภัย คอมเมนต์ต่อมา ระบบประตูชานชาลาคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้โดยสารได้อย่างยอดเยี่ยม คอมเมนต์ต่อมา ประตูชานชาลาทำให้บรรยากาศโดยรวมดูเป็นระเบียบเรียบร้อยและทันสมัยขึ้น คอมเมนต์ต่อมา ภายในขบวนรถไฟฟ้านั้นเร็วเงียบและไม่แออัดเลย คอมเมนต์ต่อมา รถไฟนั้นเดินทางแบบสบายๆ ไม่ต้องเบียดเสียดเหมือนปลากระป๋อง คอมเมนต์ต่อมา กรุงเทพไม่เหมือนกับมะนิลาอย่างที่ใครหลายคนชอบพูดกันเลยกรุงเทพดีกว่ามาก คอมเมนต์ต่อมา เราสามารถเรียนรู้หลายอย่างจากกรุงเทพได้ โดยเฉพาะระบบขนส่งมวลชนที่มีประสิทธิภาพ คอมเมนต์ต่อมา ระบบขนส่งของพวกเขา ไทย สะดวกสบายสุดๆ คอมเมนต์ต่อมา ผมตัดสินใจย้ายมาทำงานที่ไทยเพราะความเครียดที่กรุงมะนิลาเกินไปจริงๆ คอมเมนต์ต่อมา กรุงเทพได้กลายเป็นมหานครดับโลกไปแล้ว คอมเมนต์ต่อมา กรุงเทพมีระบบขนส่งมวลชนที่มีประสิทธิภาพและรถไฟเชื่อมต่อกับสนามบิน คอมเมนต์ต่อมา ผมเพิ่งไปกรุงเทพมาเมื่อไม่นานมานี้ และพบว่ามันดีกว่ามะนิลามากจริงๆ คอมเมนต์ต่อมา ผมเคยเผลอวาง ไอโฟน ไว้ที่จุดชาร์จไฟที่สนามบินย้อนกลับไปมันยังอยู่เลยผู้คนช่างน่าทึ่ง คอมเมนต์ต่อมา การได้อยู่ในประเทศไทยมันผ่อนคลายมากจริงๆทุกคนสุภาพและมีมารยาท คอมเมนต์ต่อมา คนไทยไม่เร่งรีบไม่แซงคิว ไม่มีการผลักหรือพูดเสียงดัง คอมเมนต์ต่อมา บรรยากาศในรถไฟฟ้าสงบเงียบผู้โดยสารมักจะปฏิบัติตัวอย่างมีมารยาท คอมเมนต์ต่อมา บนรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที และ บี ที เอส ก็เป็นแบบนี้อยู่ตลอดทุกคนยังรอให้คนออกก่อนขึ้นเสมอคอมเมนต์ต่อมา สถานีรถไฟฟ้าที่กรุงเทพเป็นระเบียบกว่าที่ลอนดอนซะอีก คอมเมนต์ต่อมา ระบบที่ให้คนข้างในออกก่อนแล้วคนข้างนอกเข้าตามคิวนั้นเป็นเหมือน culture shock ในทางที่ดีมาก คอมเมนต์ต่อมา บางคนก็ชมว่าคนไทยมีมารยาทดีมาก คอมเมนต์ต่อมา มันเงียบซะจนน่าอึดอัดได้ยินเสียงหายใจของตัวเองเลย คอมเมนต์ต่อมา รถไฟฟ้าในกรุงเทพได้รับการพูดถึงอย่างกว้างขวางในเรื่องความประทับใจ คอมเมนต์ต่อมา หลายคนชื่นชมในเรื่องความสะอาดความสะดวกสบายและบรรยากาศที่สงบเงียบ คอมเมนต์ต่อมา ประสบการณ์การใช้บริการรถไฟฟ้าในกรุงเทพดีกว่าระบบรถไฟฟ้าในสหรัฐอเมริกา เช่นชิคาโก คอมเมนต์ต่อมา ฉันชอบโครงสร้างพื้นฐานของไทยที่เรียบร้อยและเดินทางได้อย่างราบรื่นมากคอมเมนต์ต่อมา ในประเทศไทยสถานีรถไฟฟ้าสะอาดและไม่มีเสียงดัง คอมเมนต์ต่อมา ผมเป็นคนฟิลิปปินส์แต่ผมชอบเมืองไทยการขนส่งทางรถไฟของไทยถือว่าดี คอมเมนต์ต่อมา การรอรถไฟฟ้าในประเทศไทยให้ความรู้สึกเหมือนได้เรียนรู้เรื่องอารยธรรม คอมเมนต์ต่อมา ผู้คนปฏิบัติการต่อกันด้วยความเคารพไม่ส่งเสียงดังและให้ความรู้สึกปลอดภัย คอมเมนต์ต่อมา ผมประหลาดใจมากตอนที่ทุกคนรอขึ้นมอเตอร์ไซค์ทุกคนเข้าแถวกันอย่างสมบูรณ์แบบ คอมเมนต์ต่อมา แม้ในชั่วโมงเร่งด่วนที่รถไฟฟ้าสายสุขุมวิทยะนั่นทุกคนยังคงมีมารยาทและเข้าคิวอย่างเป็นระเบียบ คอมเมนต์ต่อมา ถ้าประเทศไทยไม่ปลอดภัยบนโลกนี้ก็ไม่มีที่ไหนปลอดภัยแล้ว คอมเมนต์ต่อมา ผมอยู่ลอนดอนมาสิบหกปีใช้รถไฟฟ้าทุกวันคนที่นั่นเขาไม่ต่อคิวกันนะ คอมเมนต์ต่อมา ประเทศไทยไม่มีอาชญากรรมบนรถไฟใต้ดินไม่เหมือนที่นิวยอร์กและลอนดอน คอมเมนต์ต่อมา รถไฟฟ้าใต้ดินและลอยฟ้าในกรุงเทพเป็นระเบียบที่สุดที่เคยเห็น คอมเมนต์ต่อมา รู้สึกตื่นเต้นกับเหรียญโทเค็นสีดำกลมๆที่ใช้เป็นตั๋วโดยสาร คอมเมนต์ต่อมา การเข้าคิวในประเทศไทยเป็นมารยาททางสังคมแบบไทยที่ประเทศพัฒนาแล้วควรทำ คอมเมนต์ต่อมา ขบวนรถไฟใต้ดินนั้นเร็วและเงียบทำให้การเดินทางราบรื่น คอมเมนต์ต่อมา รถไฟฟ้าเป็นทางเลือกที่ดีกว่าแท็กซี่แน่นอนเพราะสะดวกและราคาไม่แพง คอมเมนต์ต่อมา กรุงเทพเป็นเมืองโปรดของคน Gen Z ทั่วโลกทุกคนปฏิบัติต่อกันด้วยความเคารพ คอมเมนต์ต่อมา บางทีบางครั้งก็ไม่ต้องพูดอะไรเลยก็สื่อถึงความเกรงใจได้อย่างชัดเจน คอมเมนต์ต่อมา มีพวกต่างชาติพอเข้ามาปุ๊บก็คุยโทรศัพท์ทันทีสงสัยไม่มีบ้านต้องพูดคุยเรื่องส่วนตัวในที่สาธารณะ คอมเมนต์ต่อมา สถานี เอ็ม อาร์ ที มีการออกแบบที่ยอดเยี่ยมมากๆ คอมเมนต์ต่อมา เมื่อรถไฟฟ้าจอดคนไทยจะรอให้คนข้างในออกมาก่อนแล้วจึงเดินต่อคิวเข้าไปอย่างสงบ คอมเมนต์ต่อมา ผู้คนเข้าคิวกันแบบนี้เมื่อซื้อของและเมื่อกดเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม ด้วย คอมเมนต์ต่อมา รู้สึกปลอดภัยเมื่อใช้บริการรถไฟฟ้าในกรุงเทพ คอมเมนต์ต่อมา คนอเมริกันและยุโรปไม่เข้าคิวแต่พอมาเอเชียถึงได้รู้ว่าคนเอเชียมีอารยธรรมมากกว่า คอมเมนต์ต่อมา พวกเราเคยชินกับการที่ต่างคนต่างเอาตัวรอดแต่พอมาเห็นแบบนี้ก็รู้สึกเขินอายขึ้นมา คอมเมนต์ต่อมา รถไฟฟ้าใต้ดินของประเทศไทยมีความทันสมัยและสะดวกสบาย คอมเมนต์ต่อมา ขอแสดงความเคารพต่อประเทศไทยสำหรับมารยาทที่เป็นระเบียบ คอมเมนต์ต่อมา ไม่ค่อยมีใครกล้าแซงคิวในประเทศไทยแน่นอนเพราะอาจต้องต่อสู้แล้ว คอมเมนต์ต่อมา การเดินทางโดยรถไฟของไทยถือว่าสะอาดสวยและดูเหมือนรถไฟใหม่ คอมเมนต์ต่อมา รถไฟฟ้ากรุงเทพดีกว่าระบบขนส่งมวลชนในบ้านเกิดของฉันมาก คอมเมนต์ต่อมา กรุงเทพก้าวกระโดดไปไกลมากเมื่อเทียบกับหลายปีก่อน คอมเมนต์ต่อมา ตอนนี้ผมอาศัยอยู่ที่กรุงเทพมาห้าปีแล้วและยังนับต่อไปเรื่อยๆตอนนี้กรุงเทพคือบ้านของผม คอมเมนต์ต่อมา ความจริงมันช่างเจ็บปวดที่ต้องยอมรับว่ากรุงเทพดีกว่ามะนิลามาก คอมเมนต์ต่อมา เราสามารถเรียนรู้การรักษาวัฒนธรรมและประเพณีของตัวเองไว้ได้อย่างน่าทึ่งจากกรุงเทพ คอมเมนต์ต่อมา กรุงเทพถนนหนทางสะอาดกว่าระบบขนส่งมวลชนมีประสิทธิภาพและปลอดภัยกว่า คอมเมนต์ต่อมา การเดินทางในกรุงเทพโดยระบบขนส่งสาธารณะนั้นสุดแสนจะสะดวก คอมเมนต์ต่อมา แม้จะเป็นประสบการณ์เล็กน้อยแต่การใช้โทเค็นและประตูอัตโนมัติก็สร้างความประทับใจได้อย่างมหาศาล คอมเมนต์ต่อมา การเข้าคิวในประเทศไทยเป็นเรื่องปกติที่ผู้คนทำกันเป็นประจำ คอมเมนต์ต่อมา คุณนี่ต้องระวังตัวอยู่เสมอเมื่อใช้รถไฟใต้ดินในกรุงเทพเหมือนที่นิวยอร์กและลอนดอน คอมเมนต์ต่อมา ชาวต่างชาติหลายคนสังเกตว่าคนไทยไม่พูดคุยเสียงดังในขบวนรถไฟฟ้า คอมเมนต์ต่อมา รู้สึกชื่นชมระบบประตูชานชาลาที่เป็นกระจกกั้นซึ่งเป็นระบบที่คำนึงถึงความปลอดภัย คอมเมนต์ต่อมา การต่อคิวกันเป็นระเบียบนั้นเร็วกว่าง่ายกว่าและไม่เสียเวลา คอมเมนต์ต่อมา คนไทยมีมารยาทที่น่าทึ่งมากวัฒนธรรมไทยเป็นเรื่องที่น่าชื่นชม คอมเมนต์ต่อมา ที่ลอนดอนผู้คนแค่นั่งออกันที่หน้าประตูรถไฟฟ้าไม่มีการต่อคิว คอมเมนต์ต่อมา ผมทึ่งที่สถานีรถไฟฟ้าในกรุงเทพมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยขนาดนี้ คอมเมนต์ต่อมา กรุงเทพเป็นมหานครขนาดใหญ่มีผู้คนไม่ต่ำกว่าสิบล้านเรื่องรถไฟฟ้าไม่ใช่เรื่องเหนือความคาดหมาย คอมเมนต์ต่อมา ฉันรู้สึกว่าฉันสามารถหายใจได้สะดวกขึ้นในรถไฟฟ้าของไทยเพราะไม่มีใครส่งเสียงดังมอมอ คอมเมนต์ต่อมา แม้ในช่วงเวลาที่คนเยอะเป็นพิเศษทุกคนก็ยังคงรักษามารยาทได้ดีเยี่ยม คอมเมนต์ต่อมา นี่คือมารยาททางสังคมแบบไทยที่ประเทศที่พัฒนาแล้วควรนำไปทำตาม คอมเมนต์ต่อมา ผู้คนในประเทศไทยช่างน่าทึ่งมากในเรื่องของความซื่อสัตย์ คอมเมนต์ต่อมา การขนส่งทางรถไฟของไทยสะดวกสบายและมีความรวดเร็ว คอมเมนต์ต่อมา ที่นิวยอร์กและลอนดอนคุณต้องระวังตัวเสมอในรถไฟใต้ดินแต่ไม่ใช่ในไทย คอมเมนต์ต่อมา บรรยากาศในการเดินทางผ่อนคลายและเป็นระเบียบเรียบร้อย คอมเมนต์ต่อมา การต่อคิวกันเป็นระเบียบเรียบร้อยนี้เกิดขึ้นได้ในประเทศโลกที่สามที่ชื่อว่าประเทศไทยเท่านั้น ประชด คอมเมนต์ต่อมา คนไทยทำให้ผมได้เรียนรู้ถึงบางสิ่งบางอย่างที่สำคัญอย่างอารยธรรม คอมเมนต์ต่อมา ขอแสดงความเคารพต่อประเทศนี้ด้วยใจจริง คอมเมนต์ต่อมา รถไฟไทยเงียบมากเหมือนเข้าห้องสมุด คอมเมนต์ต่อมา ผู้โดยสารในกรุงเทพมักจะปฏิบัติตัวอย่างมีมารยาทเมื่อใช้รถไฟฟ้า คอมเมนต์ต่อมา ฉันรู้สึกประทับใจในโครงสร้างพื้นฐานของประเทศไทยที่ดูเรียบร้อย คอมเมนต์ต่อมา รถไฟใต้ดินของไทยสะอาดสวยงามและดูเหมือนรถไฟใหม่ คอมเมนต์ต่อมา บรรยากาศและจังหวะของไทยดูคล้ายกับไต้หวันมากกว่าญี่ปุ่นผู้คนผ่อนคลายกว่า คอมเมนต์ต่อมา ทุกคนปฏิบัติอย่างเคารพไม่ส่งเสียงดังและรู้สึกปลอดภัยในกรุงเทพ คอมเมนต์ต่อมา การต่อคิวเป็นระเบียบทำให้ปลอดภัยและป้องกันความขัดแย้ง คอมเมนต์ต่อมา ย่านที่สำรวจ ปลายทาง เอ็ม อาร์ ที ไม่เหมือนสถานที่ท่องเที่ยวไม่มีร้านขายของฝากหรือป้ายภาษาอังกฤษ คอมเมนต์ต่อมา แม้จะเป็นช่วงเวลาที่คนยังเดินทางเยอะ ใกล้ ยี่สิบนาฬิกา แต่บรรยากาศก็ไม่แออัด คอมเมนต์ต่อมา รู้สึกทึ่งตั้งแต่วินาทีแรกที่ก้าวเข้าไปในตัวสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน คอมเมนต์ต่อมา เหรียญโทเค็นสีดำกลมๆที่ใช้เป็นตั๋วโดยสารสร้างความตื่นเต้นให้ผมมาก คอมเมนต์ต่อมา เคยเห็นคนเข้าคิวรอซื้ออาหารจากร้านค้าริมทางอีกด้วย คอมเมนต์ต่อมา ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินหรือมีคนขอความช่วยเหลือทุกคนจะช่วยเหลือกันเหมือนครอบครัว คอมเมนต์ต่อมา ปัญหาเดียวที่เห็นก็คือชาวต่างชาติชอบแซงคิว คอมเมนต์ต่อมา วินัยและความน่ารักของผู้คนเป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ที่ทรงพลังมาก คอมเมนต์ต่อมา ภาพที่เห็นทุกวันในลอนดอนคือการยืนออกันที่หน้าประตูแต่ที่ไทยมีระบบที่ดีกว่า คอมเมนต์ต่อมา อย่าแปลกใจไปเลยที่คนไทยจะมีอารยธรรมและวัฒนธรรมที่สวยงาม คอมเมนต์ต่อมา ฉันแนะนำให้ใช้รถไฟฟ้ามันสะดวกและราคาไม่แพง คอมเมนต์ต่อมา การที่คนไทยมีมารยาทดีมากนั้นต่างจากต่างชาติ คอมเมนต์ต่อมา ความเงียบสงบบนรถไฟไทยกลายเป็นเรื่องที่ต่างชาติพูดถึงกันทั่วโลก คอมเมนต์ต่อมา ความเงียบทำให้สามารถได้ยินเสียงหายใจของตัวเองบนรถไฟ คอมเมนต์ต่อมา คนไทยมีมารยาทดีมากจนป้าย กรุณาอย่าส่งเสียงดัง ไม่จำเป็นในปัจจุบัน คอมเมนต์ต่อมา การต่อคิวในประเทศไทยนั้นคือสิ่งที่เรียกว่าอารยธรรมที่แท้จริง คอมเมนต์ต่อมา ชาวต่างชาติส่วนใหญ่มักไม่ต่อคิวกันจะแย่งกันแซงกันเข้าไปในรถไฟ คอมเมนต์ต่อมา ถ้าคุณแซงคิวในประเทศไทยนั่นหมายความว่าคุณพร้อมที่จะต่อสู้แล้ว คอมเมนต์ต่อมา ประเทศที่พัฒนาแล้วควรเป็นแบบนี้ การต่อคิว คอมเมนต์ต่อมา ประเทศเล็กๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไทย ทำให้เขาได้เรียนรู้ถึงบางสิ่งที่สำคัญ คอมเมนต์ต่อมา ประเทศไทยคือสถานที่ที่ดีที่สุดในการใช้ชีวิต คอมเมนต์ต่อมา คนไทยเชื่อในเรื่องกรรมและมวยไทย คอมเมนต์ต่อมา ประเทศไทยปลอดภัยกว่านิวยอร์กแน่นอน คอมเมนต์ต่อมา คนไทยอาจไม่รู้ว่าคนในประเทศอื่นส่วนใหญ่เขาไม่เข้าคิวกัน คอมเมนต์ต่อมา ต้นแบบของประเทศไทยก็คือญี่ปุ่น คอมเมนต์ต่อมา คนดังก็สามารถเดินทางได้อย่างอิสระเหมือนคนธรรมดาบนรถไฟฟ้า คอมเมนต์ต่อมา ในประเทศไทยห้ามแซงคิวและห้ามบีบแตรนี่คือกฎพื้นฐาน คอมเมนต์ต่อมา การต่อคิวกันเป็นระเบียบนั้นเร็วกว่าง่ายกว่าไม่เสียเวลาแถมยังปลอดภัยอีกด้วย คอมเมนต์ต่อมา ฟิลิปปินส์ไม่มีทางทำได้โครงสร้างพื้นฐานก็ล้าหลังแถมยังไร้ระเบียบวินัยอีก คอมเมนต์ต่อมา กรุงเทพเป็นเมืองโปรดของคน Gen Z ทั่วโลก คอมเมนต์ต่อมา คนไทยมีระเบียบวินัยมีอารยธรรมที่ดี คอมเมนต์ต่อมา ปกติแล้วคนไทยจะเงียบๆไม่ส่งเสียงดังทำให้มีบรรยากาศที่สงบแม้ในชั่วโมงเร่งด่วน คอมเมนต์ต่อมา การขนส่งทางรถไฟของไทยถือว่าดีเมื่อเทียบกับมะนิลาของฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ต่อมา ผู้บริหารและผู้นำของไทยเก่งมาก คอมเมนต์ต่อมา สนามบินสุวรรณภูมิของพวกเขาก็ดีกว่าสนามบินของเราไปไกลมากๆ คอมเมนต์ต่อมา รถไฟฟ้าใต้ดินที่ทันสมัยและสะดวกสบาย คอมเมนต์ต่อมา ลุงที่ขายน้ำส้มริมทางใจดีมากและน้ำส้มอร่อยมาก คอมเมนต์ต่อมา การบรรทุกของบนมอเตอร์ไซค์คันเดียว ดิฉันเป็น เอ ไอ อ่านถูกหรือผิดอย่างไรดิฉันต้องขออกับได้นะคะ